เดี๋ยวจะยิงใกล้ๆดีกว่าแล้วจะเดินกลับมา ทันที่จะหมุนกล้องตามเครื่องร่อนเพราะว่าตอนนี้เจ็บขามาก เนี่ยถึงไม่อยากหันหน้ามาทางเนี้ยเรียบร้อยอย่างที่เห็น อ๋อไม่อยากยิงแถวตรงนี้บอกไม่จริงๆผมต้องหันหน้าเข้าไปทาง หันหลังให้กล้องอ่ะพอยิงท่านี้ทีไรชอบบินมาต้นไม้เนี่ยเซ็งง่าวอ่ะที่ผมจะยิงอีมุมเดิมคือ60แล้วก็เอียงปีกที่แต่ผมปรับตรงแผนหางดิ่งข้างหลังเนี่ยให้เลี้ยวขวามากขึ้น และดูว่า จะเป็นอย่างไร โอเค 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 เอ๊ะแล้วมันแข่งในโรงยิมมันจะได้ไหมเนี่ย ดีขึ้น เดี๋ยวผมจะทดลองไปเรื่อยๆว่าอย่างที่ผมคิดจะถูกไหมเพราะว่า อย่างที่เห็นเนี่ยตอนที่มันบินแรกๆแล้วมันก็บินไปตามอิสระ คือตอนที่ผมยิงเนี่ย แล้วเอียงปีกซ้ายที่45องศาแต่ว่าทำมุมยิงที่60เนี่ย สิ่งที่ต้องการก็คือตอนเอียงปีกซ้ายเข้าไปเนี่ยคือแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง มันจะเข้าไปสู่ศูนย์กลางคือ เครื่องบินมันจะเลี้ยวได้ต้องมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วผมก็ที่ผมคิดไปก็คือถ้าผมยิงและเอียงปีกซ้ายขึ้นไปเมื่อมีแรงเข้าไปด้านในทางซ้ายแต่ขณะเดียวกัน พอมันไปถึงจุดสูงสุดเนี่ย ผมไม่ต้องการให้มันเอียงอย่างนี้นึกออกไหมให้มันบินกลับมาอย่างนี้ผมก็เลย ทำให้แรงดันของปีกซ้ายมากกว่าปีกขวาเล็กน้อย ขณะเดียวกันผมก็ปรับให้แผนหางดิ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าหางเสือบังคับอ่ะให้เลี้ยวขวาทีละนิดทีละนิด มันก็จะวนอย่างที่เห็นแต่ก็ยังไม่เป็นแบบที่ผมคิดอ่ะคือวนอย่างเงี้ย วน เป็นสกรูรอบใหญ่เพราะว่า จุดที่ผมยิงขึ้นไปเนี่ย มันไม่ถึง30เมตรอ่ะถ้ามันถึง30เมตรเนี่ยนะ โอกาสที่มันจะบินนานยิ่งนานยิ่งดีตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนมุมที่จะยิงจาก60องศาเป็น85แล้วก็ใช้เอียงปีกที่45องศาเอียงปีกซ้ายลงเหมือนเดิมแล้วลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหม อ๋อแล้วก็ผมก็จะปรับอี หางเสือเลี้ยวขวาขึ้นอีกนิดนึงลองดูนะ ตอนนี้ผมจะมาลองยิงมุมที่85องศาอีกที แต่ผมจะไม่เอียงปีกที่45องศาละเพราะมันเหมือนตีลังกาแต่ผมจะให้มันตรงอย่างนี้เลย มุดไอ้นี่85ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยผมทำ90ตั้งฉากมันเลยดูนะ โอ้แม่ มันไม่ขึ้นสูงอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่แต่ว่าร่อนไกลดู ร่อนดีแต่ว่ายิงมุมไม่สูงพอเอาใหม่เอาใหม่มายิงอีกครั้งเรียนรู้ไปด้วยกัน65นะครับ ยิงด้วยมุม65องศาแล้วก็ปีกตั้งฉากกันไปเลย มาทดลองอีกครั้ง โอ้ยเนี่ยขึ้นไปสูงกว่าทุกเที่ยวที่ยิงเลยอะ แต่ยังร่อนไม่ดีอะตกเร็วมากเลย ตอนนี้ผมขยับกล้องมาไกลขึ้นแล้วแล้วจะได้ไม่ติดต้นไม้ทั้งหลังกล้อง ผมจะยิงที่85และเอียงปีกอย่างนี้เลยนะเห็นไหม ขนานกันไปเลย และอยู่ใกล้ๆกล้องผมจะได้จับภาพได้ง่ายเพราะว่าขามันเจ็บละ โอ้อีแม่ มันหลุดไปเองอ่ะไม่ได้ตั้งใจยิงเลย มันมีปัญหาตรงหางอ่ะเดี๋ยวดูตัวใหม่ผมดีกว่าเพราะตัวใหม่ผมเอาที่จับทางหางไว้ด้วย มา อันนี้คือลำที่ทดลองอยู่และอันนี้คือลำที่ลอง ที่ทำมาที่ถ่ายในคลิปอะครับ จำกันได้ไหมอ่ะแต่ว่าที่พิเศษก็คือนี่ เห็นทางนี้ไหมขวามือผมอ่ะมีที่จับอีทางซ้ายไม่มีที่จับแล้วผมก็ ทำให้มันไอหางเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเพราะว่า ไอหางข้างซ้ายไอตัวเนี้ยมันประมาณสัก3 มิลไม่ถึง4 มิลแต่อันเนี้ยผมทำเป็น5 มิล แล้วก็มีที่ยื่นออกมา1 เซนแล้วดูว่ามันจะบินดีไหม แล้วผมจะ ผมลืมถ่วงน้ำหนักว่ะมันจะเป็นไงวะเนี่ย ลองยิงไปก่อนแล้วก็รู้เรื่องน้ำหนักแต่ว่าจะ ใช้วิธีที่85 องศาแล้วก็ ยิงแบบตรงๆนี้เลยนะ ยืดได้สุดแรงเลยแล้วก็ ผมทำให้เลี้ยวขวาด้วย โอ้แม่ขึ้นสูงมาก แต่ร่อน หัวหนักไปหน่อย หัวหนักไปอะ แต่ก็เป็นเกลียวอย่างที่ต้องการ เย้สำเร็จรู้แล้วว่าทำไง ปรับให้เครื่องร่อนเนี่ยเลี้ยวขวา โดยใช้แผ่นหางดิ่งลองทดลองดูอีกที แม่ฉัน น้ำหนักเยอะไปนิดเนี่ยลงเร็วไปอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เอาน้ำหนักออกไปทีละนิดทีละนิดแล้วเดี๋ยวต้องเอาออกอีกแต่บินวนอย่างที่ต้องการแล้วและต้องเพิ่มแรงดันชายปีก ด้านขวาอีกนิด ผมย้อนกลับไปดูคลิปอะที่ยิงมันไม่ใช่85มันอยู่ระหว่าง60กับ70 องศาเอง แต่เอียงปีกเหมือนกันเดี๋ยวลองดูใหม่ แล้วผมก็ปรับ โย ตอนนี้ผมเอาน้ำหนักมันออกไปหน่อยนะครับ เอาส่วนหัวออกไปหน่อยสังเกตไหมมันจะบิน ไม่นิ่งอ่ะ โอ้ อีแม่มาถึงนี่เลยบ้าบอคอแตก <laughs> เห็นไหมครับว่า พอเขาผมร่อนออกไปแล้วเขาก็จะบินตรงๆไปแล้วค่อยๆเลี้ยวขวานิดนึงก่อนที่จะตก ถ้าเราปรับได้แบบนี้ครับเรายิงขึ้นไปมันก็จะใช้ได้ ส่วนถ้าในกรณีที่บอกว่าใครบอกว่ายิงขึ้นไปแล้วเสร็จ คือตั้งแบบนี้ดีแล้วแต่พอยิงขึ้นไปแรงๆแล้วเกิดอาการ ที่เขาเรียกว่า แทนที่จะขึ้นไปแบบสูตรที่ผมบอกแทนที่จะขึ้นไปถึงเวลาปุ๊บเนี่ยคือยิงเอียงงี้ใช่ไหมขึ้นไปถึงเวลาปุ๊บดันขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวโค้งงี้ใช่ไหมมันดันไม่เป็นแต่มันเป็นที่ว่ายิงขึ้นไปปุ๊บแล้วพอถึงไปจุดดิ่งปุ๊บแล้วก็ดิ่งหัวลงมาเงี้ย ไอ้นั่นไม่ได้เกิดจากอะไรเลยครับเกิดจากแบบนี้ดู ปีกครับ ปีกไม่แน่น ไม่ใช่ไม่แน่นอะตรงนี้มันเริ่มหักแล้วเพราะว่ามันแรง ไอ้นี่เยอะเดี๋ยวผมจะไปแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ ใหม่ แต่อันนั้นไม่เป็นอันนี้เป็นคาดว่าไอ้ตอนที่ บินมาชนอีเสาเนี่ยแหละไอ้ขาเนี่ยแหละ